สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะนำเสนอหลักสิบหน่วยข้างบนนะคะ ของแอดหนูน้ำทิพย์นะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเนาะ เริ่ม สิบหก เมษายน หลักสิบได้ หลักสิบนะคะ เจ็ด เก้า สอง หลักหน่วยได้ แปด เก้า หนึ่ง จับชุดได้ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เก้าแปด เก้าเก้า เก้าหนึ่ง สองแปด สองเก้า สองหนึ่ง เลขที่ออก เก้าแปด เข้านะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ แล้ววันที่ สอง สองพฤษภา หลักสิบได้ หนึ่ง สาม หก หลักหน่วยได้ หก เจ็ด เก้า จับชุดได้ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า หก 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 เจ็ด หก เก้า เลขที่ออก หนึ่ง หก เข้านะคะ เข้าหนึ่งหกตรงๆเลยนะคะ อ่า แล้ววันที่ สิบหก พฤษภา สิบหก พฤษภา เลขหลักสิบได้ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ หลักหน่วยได้ ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสาม จับชุดได้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม เลขที่ออก เก้าสาม ออก เก้าสาม นะคะ ถูกนะคะ ตรงๆเลยค่ะ แล้ววันที่ หนึ่ง มิถุนา ให้เลขเด่นหลักสิบ เจ็ด เก้า สอง หลักหน่วย หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสาม จับชุดได้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม เลขที่ออก เก้าสามอ่ะนะไม่ใช่หนึ่งมิถุนาพฤษภาอ๋ออันนี้เก้าศูนย์อันนี้ผิดอันนี้เก้าสามค่ะขอโทษนะแอดแอดแอดเขียนผิดนะอันนี้อันนี้เก้าสามออกเก้าสามอันนี้อันนี้แอดขอโทษนะเขียนผิดมันออกเก้าศูนย์เขียนผิดเขียนผิดมันออกเก้าศูนย์อ่ะเขียนใหม่นะไม่อยากลบเลยดำโอเคเข้าเก้าศูนย์นะคะอ่ะต่อไปขอโทษนะแอดผิดพลาดนิดนึงอ่าไว้แล้ววันที่สิบหกมิถุนาหลักสิบข้างบนนะคะหลักสิบข้างบนห้าเจ็ดศูนย์หลักหน่วยได้สี่ห้าเจ็ดจับชุดได้ห้าสี่ห้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเลขที่ออกศูนย์สี่นะคะศูนย์สี่เข้านะคะเข้าศูนย์สี่ตรงๆเลยนะคะอ่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมงวดที่จะมาถึงนี้นะคะหลักสิบได้เก้าหนึ่งสี่หลักหน่วยได้สองสามห้าจับชุดได้เก้าสองเก้าสามเก้าห้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าสี่สองสี่สามสี่ห้าออกอะไรยังไม่รู้นะคะวันที่หนึ่งรู้ผลกันค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะฝากช่อง Lucky New ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ